กศน.อำเภอเนินสง่าขอต้อนรับทุกท่านรับชมวิดีทัศน์สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า จัดกระบวนการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม ให้กับนักศึกษาแบบออนไลน์ โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมทางการเรียนรู้ ออนไลน์ onsite on hand เพื่อเป็นการป้องกันควบคุมสถานการณ์ และกำจัดวงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 งานนโยบาย วันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญหมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 9/2564 โดยรับฟังเรื่องการจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 การรายงานการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รายงานสรุปยอดนักศึกษาจบหลักสูตร สรุปยอดนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 การจัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ร่างนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จากดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ และนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ รวมถึงการรายงานภารกิจประจำเดือนตุลาคม 2564 ของสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางรัศมีบุญหมั่น ครูผู้ช่วย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมลงนามน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบิดาแห่งฝนหลวง และชมนิทรรศการผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์กรมฝนหลวง และการบินเกษตร ณ กศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2564 กศน.อำเภอเนินสง่า จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างสมรรถนะครูกศน.ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้บุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ได้มีแนวทางพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพ และส่งผลไปถึงผู้เรียน และเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ตรงในการทำงาน ให้กับบุคลากรทุกประเภททุกระดับ มาพัฒนางาน โดยนางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า และนางรัศมีบุญหมั่น ครูผู้ช่วย เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้น และแนวทางการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีดร.สุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการกศน.เป็นประธาน และได้มอบนโยบายหลักการบริหารจัดการกศน.และการขับเคลื่อนงานตามนโยบายให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ กศน.เพื่อประชาชน กศน.ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ณ อาคารหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญหมั่น ครูผู้ช่วย นางจิรพร รักจันทึก ครูกศน.ตำบลหนองฉิม และนางสาวศิวพร พลเจริญ ครูกศน.ตำบลตาเนิน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยภูมิ โดยมีดร.จรุณศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน. จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนางสาวหลิงฟ้า ขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน. จังหวัดชัยภูมิ ได้มอบหมายสู่การปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ แห่งคุณภาพ และชี้แจงแนวทางการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ของสถานศึกษา รวมถึงชี้แจงกรอบแนวทางในการจัดกิจกรรม การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ โรงแรมริมปาว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ได้เป็นวิทยากรในโครงการ เชิงปฏิบัติการเสริมสร้างสมรรถนะครูกศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้บุคลากรกศน.อำเภอภูเขียว จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ได้เป็นวิทยากรในโครงการเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างสมรรถนะครูกศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้บุคลากรกศน.อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จัดทำข้อตกลงในการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ได้มอบหมายให้นางรัศมีบุญหมั่นครูผู้ช่วย ก็ร่วมเป็นคณะกรรมการกลุ่มโซนจตุพัฒน์ได้พิจารณาคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2564 ซึ่งการคัดเลือกผลงานทั้ง 4 อำเภอจำนวน 17 สาขา เป็นตัวแทนระดับกลุ่มโซน ส่งต่อเพื่อคัดเลือกระดับจังหวัดต่อไป ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ งานบุคลากร วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ประชุมบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ในการดำเนินงานจัดทำและจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ ปีงบประมาณ 2564 เพื่อเป็นการลดจำนวนเอกสาร ประหยัดค่าใช้จ่าย และประหยัดเวลาในการจัดส่งรายงาน การประเมินตนเองของสถานศึกษา ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางรัศมีบุญหมั่นครูผู้ช่วย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่าเข้ารับการตรวจค้นหาไวรัสโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK สืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ควบคุมโรคระบาดระดับอำเภอ ให้ทุกหน่วยงานมีการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ในการตรวจค้นหาเชื้อไวรัสในครั้งนี้ จากบุคลากรสาธารณสุขอำเภอเนินสง่า ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ งานด้านอาคารสถานที่ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรม ศูนย์ราชการใสสะอาด ซ่อมแซมฟื้นฟูอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมของกศน.อำเภอเนินสง่า และห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า ให้สะอาดปลอดภัย พร้อมให้บริการด้วยมิตรไมตรี กศน.งามตา ประชาชื่นใจ งานภาคีเครือข่าย วันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางรัศมีบุญหมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 เพื่อรับฟังข้อราชการ นโยบายสำคัญต่างๆ จากนายยุทธนาศรีนวลดี นายอำเภอเนินสง่า ณ ห้องประชุมโรงเรียนเนินสง่าวิทยาจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีอำเภอเนินสง่า ประจำปี 2564 โดยมีนายยุทธนาศรีนวลดี นายอำเภอเนินสง่า เป็นประธานในพิธีทอดกฐิน หัวหน้าส่วนราชการ นายสถาพรสงคราม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมพิธีทอดกฐิน ณ วัดเนินทองหมู่ที่ 10 ตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมกับนักศึกษากศน.อำเภอเนินสง่า รณรงค์เชิญชวน ประชาชนในพื้นที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส วันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหาร ศูนย์อำนวยการกำจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับพื้นที่ โดยนายยุทธนาศรีนวลดี นายอำเภอเนินสง่า ได้มอบหมายภารกิจแก่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และทีมงานในระดับตำบล ให้ดำเนินการตามแนวทาง และตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด ตรงตามเป้าหมายการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่าชั้น 2 จังหวัดชัยภูมิ